นะ อ่าจะแขวนที่หอระฆังเพราะนั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญ
นะครับพี่น้องท่านใดฟังแล้วเกิดศรัทธา
ค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดพิทักษ์เทพาวาสนะคะตำบลขุนพิทักษ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
นั่งตรงนี้ก็มาได้พี่จ๋า นั่นแหละ อ่าจะข้ามน้ำไปเดี๋ยวต้องเอาเรือมาจอดอีกตรงนี้น้ำท่วม
ค่ะวันนี้นะคะที่วัดพิทักษ์เทพาวาสนะคะ มีงานใหญ่นะคะ เป็นงานพิธีสวดพานยักษ์นะคะ
เออ เลยไปก็ขึ้นตะตุ่มนะเนาะเอาตรงนี้ไปก่อน
และก็หล่อระฆังค่ะวันนี้นะคะที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
นะคะ คืองานสวดพานยักษ์ของวัดเทพาวาสนะคะ
นะ เออนั่งให้พร้อม
ของวัดพิทักษ์เทพาวาส
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพระมหานาค
และวันที่ยี่สิบสอง นะคะก็จะหล่อระฆังนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานพร้อมกันนะคะ
นะจากวัดพระเชตุพนก็เดินทางมา
หรือใครที่อยากจะร่วมสร้างสิ่งต่างภายในวัดพิทักษ์เทพาวาสนะคะก็ติดต่อที่พระคุณเจ้าได้นะคะ
นะเราจะได้ถวายการต้อนรับแล้วก็ จะได้เข้าสู่พิธีการกัน
ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะไปชมบรรยากาศในงานสวดพันยักษ์ของวัดพิทักษ์เทพาวาสกันเลยค่ะเดี๋ยวตามจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะครับร่วมกันกับทางวัด นะเพราะนั้นพี่น้องที่มาแล้ว นะครับจะร่วมบุญกับทาง
วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทาง วัดพิทักษ์เทพาวาส ได้จัดให้มี สวดพานยักษ์ในเวลา หนึ่งทุ่มตรง และในวันที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา ก็คือวันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธเจ้าของเราได้ ประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน ทางวัดก็จัด งานบุญสำคัญ ก็คือหล่อระฆัง ยี่สิบเจ็ด ลูก เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่วัดพิทักษ์เทพาวาส อันอาตมาภาพ พระประหลัด ปัญญาวรวัฒน์ ได้ จัดทำงานบุญก็คือสองงานด้วยกัน อยู่ในจังหวัด ราชบุรี ตำบล ขุนพิทักษ์อำเภอโนนสะดวก ใกล้ตลาดน้ำ ถ้าญาติโยมสนใจ ในงานบุญงานกุศล ที่วัดพิทักษ์จัดขึ้น เพื่อ เอาเงินสมทบ สร้าง เกี่ยวกับ ทำถ้ำจำลอง แล้วก็บูรณะวัด ในเวลาต่างๆ ก็วันนี้ก็ต้อง ขออนุโมทนา แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศล ปีนี้อาตมาจัดสองวันก็คือจัด เทศพานยักษ์ในเวลาหนึ่งทุ่มตรง แล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็จัดหล่อระฆัง ก็ถ้าสนใจญาติโยมอยากจะร่วมบุญร่วมกุศล ทางวัดอาตมาก็ ไม่ขัดข้องอะไรถ้าโยมใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญหลังจากงานสวดพานยักษ์หล่อระฆังเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาตมาภาพก็ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก เก้า แปด ห้า สี่ เก้า หรือโยมจะ โอนทางบัญชีตาม ในด้านที่อยู่ในด้านล่างให้โยมได้ทำบุญทำกุศลร่วมกับทางวัดพิทักษ์เทวาสก็ขอ ขอบใจและขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนทุกท่านถ้า จะร่วมกฐินของวัดพิทักษ์เทพาวาสก็อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มี การทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะวัดของวัดพิทักษ์เทพาวาส ก็จะร่วมบุญก็โอนตามมา เพจที่ บอกเอาไว้ให้แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ก็ขอบุญกุศลที่ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มา ร่วมบุญกุศลก็ขออำนาจบุญศรีซึ่งมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องญาติโยมทุกคนทุกท่านให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร